ค่ะขอต้อนรับสู่แป้งนี่นะคะ เย่ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ล่าสุด เอ้ยไม่ใช่ใหม่เกมใหม่นะเราจะมาเล่นเกมเราจะมา cast เกมกันกับปริมใช่ ตอนนี้แบบ ทำอะไรสักอย่างอ่ะ
กำหนดให้รถโดยสารสาธารณะที่จดทะเบียนใหม่ติดตั้ง
เดี๋ยว
GPS ทันทีและต้องติดตั้งครบถ้วนทุกคันภายในปี 60 เพื่อติดตามพฤติกรรมการขับรถมาตรการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถโดยสารสาธารณะ
เดี๋ยวก่อนนะปิมแบบ
กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ
เดี๋ยว
ในยุคสมัยสร้างชาติอเมริกา คัลเลน โบฮันอดีตทหารสมัยสงครามกลางเมืองความกระหายในการแก้แค้นของเขาทำให้เขามุ่งหน้าสู่ตะวันตกเพื่อทำงานก่อสร้างทางรถไฟข้ามทวีป
ปิมเดี๋ยวก่อนนะ stop ก่อน
และโบฮันนอน
เราได้มาสถานที่ใหม่นะมันจะมีแบบหมามาด้วยอ่ะ
ที่ไม่
แหมมาให้แบบ
ได้สอนที่บ้านอย่างเดียวเป็นอาจารย์พิเศษที่ไหนบ้าง
สวยๆแบบ ละหึงแต่โอเคตอนนี้เราจะมาลงน้ำเล่นกันเพราะว่าร้อนจุงเบย
ค่ะ
ไปทาง
นี่เป็นอาจารย์ด้วย
สอน
รู้สึกหนัก
เหรอคะสอนทำอาหาร
ครับสอนใน
เป็นทฤษฎีด้วย
ภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติ
เยอะ ไม่เราคนเดียวเนี่ยเรามาสนุกไหมเนี่ย
แล้วบางคนไปเปิดร้านที่เมืองนอกก็มีเหรอคะใครอะคะ
มีครับอยู่ที่เชียงรายเข้าไปเปิดที่พม่า
โอ้โหตอนนี้โอ้โหพม่ากำลัง
ทำอะไรอยู่เป็น
เป็นอิตาเลียนอาหารฝรั่งเศสนี่
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะ มีข่าวดีสำหรับแฟนรายการคุณลุงบอกว่าพิเศษมากๆเลย
เดี๋ยวไปกินข้าวนะ
คืออะไร
สำหรับแฟนรายการตลาดสดเนี่ยค่ะ
คือถ้าดูตลาดสดสนามมีราคาพิเศษให้
ขออนุญาตนิดนึงจริง ๆ รายการตลาดสดสนามเป้าเราถูกแอบอ้าง มิจฉาชีพเอาชื่อของพวกเราไปใช้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น ทั้งไทย
อร่อยมาก
จะไปเรียนจริง ๆ ก็
ปิมดูผู้หญิงคนนั้นเต้นดิ
แต่ถ้าคิดว่าตัวเองจะต้องแบบ
เปลี่ยนเกมแล้ว
เนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงคนเนี้ยเต้นแบบมาก
ไปไม่ดีไม่ร้ายอันนี้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องแอบอ้างชื่อของพวกเราตลาดสดสนามเป้า ไปในเรื่องของการทำบุญเนื่องจากว่าที่พูดแบบนี้
ง่ำอร่อยมากแบบโอ้
เรื่องนี้เลยค่ะ
กินแล้ว
ที่เป็นบ้าน
เธอเต้นอะไรของเธอเนี่ย
ไปแอบอ้างว่าเจ๊หนูเหมียวชวนทำบุญโอนไปให้เสร็จสับกี่พันคะ
2,999 บาท บอกว่าเจ๊หนูเมียมีทีมงานของเจ๊หนูเมียไปเพื่อจะทำบุญร่วมกันไหมถ้าร่วมก็ให้โอนเงินมา2,900 บาทก็เลยอยากจะสอบถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมแต่โอนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้ามีการแอบอ้างโดยเฉพาะทั้งเชฟทั้งสองท่านถ้ามีอ้างเกิดขึ้นขอให้ตีเหมากันก่อนเลยว่าเขาหลอก
ค่ะ เช็คเลยค่ะอย่าคิดว่าเกรงใจ
ใช่ ให้เช็คกับทีมงานเราพูดนี้เลยว่า
ไปอาบน้ำอันนั้นที่เป็นอาบ
เรีย รายเงิน
รู้สึกว่าเหมือนวันนี้แบบเราจะ
น้ำ
ทีวี
รู้สึก
ชวนทำบุญ
สุดๆเลยล่ะ
ไม่มีแน่นอน
โอ้โหมีคนเต้นแบบท่าอะไรก็ไม่รู้
ท่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อที่แป้งบอกใช่ปะ
ฝากสบู่แอนแดงไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมลองใช้
ใช่ นี่ปีเป็นไงบ้าง
แป้งหนูลงน้ำเล่นแล้วนะ
ติดต่อพี่แอนนาวันนี้ขอบคุณพี่แอนนามากค่ะขอบคุณค่ะ
เอาสิ จะเปลี่ยนชุดสักหน่อย
ที่พาเราไป ทำอาหารอร่อย
โอเคเรา
ตามปิดได้
เหรอ ถ้าที่ลงน้ำไปก่อนนะ
เข้ากับแรง อร่อยล้ำไม่ซ้ำใครจริง
ของเมนูนี้นะคะ อยู่ที่ความจัดจ้านยำที่ใส่เครื่องยำครบเพิ่มความเข้มข้นหอมมันด้วยนมข้นจืด
อ๋อใส่นาฬิกา
มีโอเคภาพออกภาพโอเคอะ
แมลงภู่ลวกสุกกำลังดี แค่นี้ก็จัดจ้าน
ตูนดูดิเจอแป้ง มาดูดิ
อร่อยครบมาตรฐานคาร์เนชั่นผู้สร้างสรรค์หลากเมนูรับผลิตภัณฑ์คุณภาพไปเลยครับ
อร่อยแล้วไม่ใส่สังเกต
หนูไปไหนอะ
สังเกตคาร์เนชั่น
ก็ยังอยู่ที่เดิมอะไรก็ว่า ตอนนี้รู้สึกเหมือนเราจะจบเลยกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยว
เสื้อผ้าเปื้อนทั้งมีคราบไคล
เดี๋ยวก่อน
ยิ่งเหม็นอับ
เฮ้ยไปที่นี่ดีกว่า
บ๊ายบายเย่ตอนนี้สบาย